มาเลยครับคุณผู้ชมใครที่กำลังหารถสีแดงไว้ใช้งานครับคันนี้ Vios สีแดงหายากมากนะอันนี้ตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสีแดงผมแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับใครชอบสีแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคลิปนี้ห้ามพลาดครับที่สำคัญผมบอกได้เลยว่ารถโคตรสวยหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคันนี้เดิมๆทั้งคันตรวจรถให้ฟรี274 จุดจองวันที่ 6 ถึงวันที่ 2 นี้นะโปรโมชั่นพิเศษเลยครับแถมประกันเครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลให้ด้วยวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นครับออปชั่นฟังก์ชันแน่นๆสำหรับตัวท็อปจอทัชสกรีนแอร์ออโต้กล้องบันทึกด้านหน้าติดมาให้เรียบร้อยตัวนี้ 5,000 ติดศูนย์มานะครับสำหรับตัวท็อปสุดมีให้เรียบร้อยแล้วรถสีแดงสวยๆแบบนี้ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้ตัวท็อปสุดเท่านั้นและสีแดงทุนเดิมเลยหาโคตรยากฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ2พบกันกับผมบิวพิยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน จริงๆเข้ามาหลายวันแล้วนะ แต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายคลิปแบบแยกเดี่ยวให้พี่ๆดูกัน วันนี้เหมาะควรแล้วนะรถขยับง่าย ขยับออกมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้ชมแบบว่าชัดๆ เจาะโครงสร้างรายละเอียดรอบคัน แต่ผมบอกคุณผู้ชมได้อย่างหนึ่งเลยว่าสีนี้นะครับด้วยความเป็นตัวท็อปนะล้อแม็กลายใบพัดขอบ 16 แบบนี้นะครับและเป็นสีแดงหาโคตรยากนะครับ2 ปีที่ผ่านมาผมกล้าพูดเลย2 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยเจอ Vios สีนี้และเป็นตัวท็อปสุดเข้ามาขายมาก่อนนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วใครที่กำลังชอบสีแดงหารถสีแดงแล้วต้องการ Vios เนี่ยที่เรียกว่าอึดถึกทนเนี่ยไปใช้งานนะครับวันนี้ห้ามพลาดคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับรถโคตรสวยบอกได้คำเดียวไม่ได้สวยแค่ภายนอกอย่างเดียวนะรถที่สวยต้องสวยยังไง สวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในสวยทั้งโครงสร้างนะครับนี่คือรถสวยเกรด A ครับ Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับเลขไมล์ไม่เยอะด้วย 84,000 กว่าโลเท่านั้นเองผมตีให้ 85,000 แล้วกัน 85,000 โลคุณผู้ชมกับรถที่ 5 ปีนะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีนึงหมื่นกว่าต่อปีโอ้โหผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนป้ายแดงเนี่ย 789,000 นะครับวันนี้เอาไปเลยฮะ 389,000ไม่ต้องใช้เงินดาวด้วยแค่ 389,000 ฟรีดาวผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 แค่นั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าในกลุ่มข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79% นะครับเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 4 ปีนะ 2.79% เท่านั้นนะครับเป็นดอกเบี้ยเรทที่ผมกล้าบอกได้เลยว่าเป็นเรทที่ถูกที่สุดในตลาดรถยนต์มือสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อกันให้จบดีกว่าครับนะเดี๋ยวเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดอยู่แล้วสำหรับคลิปทุกคลิปที่ผมรีวิวนะครับพี่ๆสามารถดูคลิปเนี่ยให้จบได้เลยนะครับผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับให้มันเหมือนกับว่าพี่ๆได้มาเดินดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ Vios 1.5 รุ่น High นะครับจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมเห็นด้านบนไหมไฟหรี่นะทำหน้าที่เป็น daytime running light ด้วยได้เหมือนกันนะครับ จริงๆ daytime จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็น LED นะครับเป็นแบบ LED เม็ดๆนะครับด้านบนเนี่ยเป็นไฟหรี่นะเป็น LED แบบ line guiding นะก็ทำหน้าที่ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัว daytime running light เนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อเวลาเราปิดไฟหน้า แล้วเราขยับรถใส่เกียร์ D เดินหน้าเนี่ยไฟด้านหน้าจะติดไฟ daytime จะติด ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น LED ทั้งคู่เลยสำหรับตัวท็อปสุดนะครับไฟหน้าสวยๆนะโคมใสๆแบบนี้ นะครับโลโก้สลัก Vios ไว้ครบถ้วนเลยนะสวยงามผิวพรรณสีแดงใครหาอยู่นะชอบสีแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคันนี้สวยมากและโครงสร้างโคตรเดิมหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวผมเปิดท้ายคลิปให้ดูว่าโครงสร้างหัวน็อตเนี่ยฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยหรือว่าคานทั้งหลายเนี่ยหัวน็อตไม่เคยขยับเลยแม้แต่อันเดียวนะโคตรสดสำหรับคันนี้และราคาไม่แพงด้วยปกติคุณผู้ชมจะเห็นอยู่แล้วในช่องผมบิวออสมือสองนะครับ จะขายประมาณ 399,000 วันนี้ไม่ต้องนะฮะเอาไป 389,000 แล้วได้โครงสร้างรถเกรด A แบบนี้ไปใช้สีผิวพรรณสวยๆแบบนี้ไปใช้ สวยมาก นะล้อครับตามสไตล์ของตัวท็อปสุดนะฮะได้มาเป็น ยาง Bridgestone ด้วยBridgestone Turanza นะครับแล้วก็ยางเป็นขอบ 16 นะแม็กขอบ 16 ลายใบพัดแบบนี้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เสริมแรงเบรกBA นะครับกระจายแรงเบรก EBD เบรกเป็น ABS ทั้ง 4 ล้อนะครับถือว่าคุ้มค่าในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆในเม็ดเงินที่เราจ่ายไปนะและป้ายแดงนะ789,000นะโคตรแพงพูดตรงๆว่าโคตรแพงเลยป้ายแดงตอนเป็นป้ายแดงนะเขาก็เอาสีนี้แหละเป็นเขาเรียกว่าทำอะไรนะเขาเรียกว่าโปรโมทเวลาโปรโมทเขาใช้สีแดงของ Vios นี่แหละโปรโมทนะครับ ตะเข็บเดิมแก้มเดิมหมดเลยแบบนี้ เดิมๆสวยๆผิวพรรณนะแก้มเดิมๆไล่เคาะได้ บางๆแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะครับผิวพรรณสวยๆมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะสำหรับตัวท็อปสุดนะฮะ389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 ใครสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะครับ กระจกมองข้างครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็ได้มาเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกด้านหน้ายังเดิมแท้โตโยต้าอยู่นะครับเดิมแท้โตโยต้าเลยรถ5ปีแล้วกระจกเดิมแท้ acoustic glass ด้วยนะครับซับเสียงนิรภัย2ชั้นภาษีพรบผมต่อให้หมดนะและพิเศษเลยสำหรับพี่ๆนะครับ ที่ซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับออกรถกับผมบิวเพชรยนต์ในช่วงเวลาวันที่6สิงหาถึงวันที่2สิงหานี้นะครับแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลไปให้ด้วยนะครับ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลไปให้ด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าคุ้มครอง247รายการนะครับมีอะไรไปบ้างก็มีจุดหลักๆก็คือ ระบบขับเลี้ยวนะครับเครื่องยนต์แอร์คอมพิวเตอร์นะก็ควบคุมหมดเลยแทบทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับตัวรถ240จุด40จุดเครื่องเกียร์ระบบขับเลี้ยวนะฮะ handling ต่างๆนะครับภายในก็สวยงามสำหรับ Vios 1.5 รุ่น High คันนี้ข้างนอกเป็นสีแดงคุณผู้ชมดูพอข้างนอกเป็นสีแดงปุ๊บภายในเนี่ยได้เป็นเบาะดำตัดแดงไปอีกนะโคตรสวยบอกได้คำเดียวและโครงสร้างโคตรดีคันนี้นะฮะสปาเนี่ยก็เดี๋ยวล้างขัดสีกันสปากันอีกรอบหนึ่งนะครับเบาะเบอะอะไรทั้งหลายเราจะไปสปากันอีกรอบหนึ่งฆ่าเชื้อให้อีกรอบหนึ่งก่อนออกรถนะครับตรงนี้แจ้งไว้ให้ทราบหัวน็อตครับ เสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะหัวน็อตเสาบีเดิมๆลากลงมาข้างล่างนะแผ่นเพจครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 19 แท้ๆแบบนี้นะฮะหัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะครับไล่โครงสร้างประตูให้ดูผมไล่ให้ดูทุกคลิปอยู่แล้วนะครับใครซื้อรถกับผมนะเรียกว่าดูคลิปเดียวเนี่ยตัดสินใจได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบสีแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคันนี้ห้ามพลาดตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเห็นไหมเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้กริบๆนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อรีบโทรนะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะเบอร์โทรส่วนตัวคือ เป็นเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เนี่ยที่ผมเอาไว้ใช้ในครอบครัวผมด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้ก็คือติดต่อผมโดยตรงได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผมรับสายไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์คนไหนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะ Vios ตัวท็อปสุดที่ค่อนข้างจะสวยเลยแต่ต้องยอมรับว่ามันเฉพาะกลุ่มสำหรับรถสีแดงนะครับบางคนเท่านั้นที่จะชื่นชอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบสีแดงอยู่แล้วนะครับต้องการหารถสีแดงไว้ใช้สักคันหนึ่งตามหามานานแล้วสำหรับ Vios สีแดงและ อยากได้ความเป็น Vios ที่มันมีความอึดถึกทนปัญหาไม่จุกจิกนะดูแลซ่อมบำรุงไม่แพงนะครับตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Vios คันนี้นะครับ 1.5 รุ่น High ปี 19 ครับ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 เท่านั้นเองนะครับดูด้านหลังกันนิดนึงด้านหลังครับคิ้วฝากระโปรงนะฮะจะเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวท็อปสุดนะครับไฟท้ายจะเป็น LED นะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้ว 2 จุดนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับเวลาถอยหลังนะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ นะครับก็มองหลังให้เรียบร้อยทะเบียนเอาทะเบียนตามนี้ไปเลยนะ1824นะครับได้ทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรกรุงเทพมหานครนะครับวิ่งได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับฝาท้ายครับรีโมทเป็น keyless แบบนี้ฝาท้ายกดค้างเปิดรีโมทเปิดฝาท้ายจากด้านหลังได้นะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับเมื่อกี้ผมลืมดูตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งนี้ให้เดี๋ยวกลับไปไล่ให้นะฮะอ่ะนี่หัวน็อตฝาโปรงเดิมๆไม่เคยขยับนะครับซีลเดิมๆเล็บจิกเข้านี่ เดิมๆนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับสวยๆทั้งสองฝั่ง งดงาม rate ผ่อน 6,600 คุณผู้ชมได้ Vios ตัวท็อปสุดไปใช้ในราคานี้และผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 ผมว่าคุ้มนะ ไมล์ 85,000 เองนะครับผ่อนอยู่ 6,600 เองนะ 389,000 นะครับตะเข็บเป็นอาร์คเดิมๆแบบนี้เลย นี่สวยไหมคุณผู้ชมโครงสร้างสวยนะรถสีแดงนานๆจะมาทีตอนนี้เป็นคันเดียวในบริษัทเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับครบถ้วน นี่ โครงสร้างด้านหลังนะครับแผ่นเพจขออภัยแผ่นแดมนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับนี่ลากยาวไปสวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆเกรด A คุณผู้ชมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับออกในสัญญาให้นะครับแล้วเราตรวจรถให้ฟรีอีก274จุดนะครับเวลาเราจัดไฟแนนซ์เวลาเราซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับการันตีหลายอย่าง สบายใจนะเวลาซื้อกับบริษัทใหญ่ๆอย่างเพชรยนต์นะครับนี่ สวยๆแบบนี้ โครงสร้างเดิมๆนะครับงดงามนะคุณผู้ชมงดงาม งดงามมากๆโครงสร้างคันนี้นะครับใครสนใจ Vios อยู่อยากได้ไปใช้งานสักคันหนึ่งชอบรถสีแดงอย่าพลาดอย่าพลาดคันนี้เด็ดขาดเมื่อกี้ลืมไล่โครงสร้างฝั่งนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวมาไล่โครงสร้างฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับทุกบานเลยนะครับเปิดมาด้านหลังเบาะหลังแน่นๆแทบจะไม่เคยใช้งานเบาะหลัง โอ้โหคุณผู้ชมดูความสดใสของรถนะครับเบาะแน่นๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมล้างสปาให้อีกรอบด้วยนะไม่ได้ขายแบบนี้นะเดี๋ยวล้างสปากันให้อีกรอบนึงด้วยฆ่าเชื้อทั้งหลายนะครับนี่รอยคีบระบบโรงงานคุณผู้ชมครับคมชัดกริบนะรอยคีบระบบโรงงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับ robot จากโรงงานจะคีบตัวถังตัวนี้นะครับสีเดิมของเหล็กเนี่ยคือสีนี้นะครับคีบตัวถังปุ๊บไปจุ่มสีมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะฮะอันนี้คือเดิมๆจะทิ้งรอยแบบนี้ไว้นะครับถ้ามันไม่มีรอยเนี้ยคุณผู้ชมสันนิษฐานได้เลยว่ามันโดนพ่นทับมาอะไรมานะครับก็ไม่แนะนำแบบนั้นนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะฮะ สวยๆ สวยมากคุณผู้ชมคันนี้ต้องยอมรับเลยถ้าพี่ๆที่ชอบสีแดงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับคันนี้ผมมองว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์หรือราคาหรือโครงสร้างของตัวรถความสวยงามของตัวรถนะครับค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยแล้วโปรโมชั่นช่วงนี้นะวันที่6ถึงวันที่12นะครับผมมีโปรโมชั่นให้ด้วยตามที่บอกไปนะถ้าเกิดว่าใครจองรถวันที่6ถึงวันที่12สิงหานะครับสิงหานี้นะครับปี67นะครับเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลนะครับเอาไปเลยครับไม่มีเงื่อนไขเลยนะก็ตามนี้เลยนะครับใครจองวันที่6ถึงวันที่12นี้เอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลนะครับ คุ้มครอง247รายการนะครับและผมตรวจรถให้ฟรีอีก274รายการนะครับงดงามนะคุณผู้ชมบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับด้านหลังฮะเปิดออกมา โลโก้ Toyota อยู่ครบถ้วนกระจกนะครับเดิมแท้ Toyota นะเปิดออกมา นี่โครงสร้างปุ๊บเห็นไหมฮะรอยคีบระบอดโรงงานอยู่ครบแบบนี้ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆลากยาวไปถึงด้านล่าง ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 งดงามแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับใครหาอยู่เบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085-536-6287 อย่าได้พลาดการที่จะติดต่อมาหาผมนะครับหรือว่าสนใจรุ่นอื่นสีอื่นอยากจะได้รุ่นนี้แต่เป็นสีขาวจะเป็นสีดำจะเป็นสีบรอนซ์เงินมีเหมือนกันก็ติดต่อมาได้และจองวันที่6ถึงวันที่12นี้นะครับเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในต่อด้วยนะ สำหรับมือเปิดฝั่งคนขับนะครับจะมีปุ่มนะในเรื่องของการปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถได้เพราะว่ากุญแจเป็น keyless นะครับเรามาดูโครงสร้างกันต่อก่อนจะเข้าไปดูภายในเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อน นี่ โครงสร้างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะคุณผู้ชมครับหาอยู่หรือเปล่าครับ Vios อึดอึดถึกถึกทนทนและได้สีแดงไมล์แค่ 85,000 โลคุณผู้ชมอย่าพลาดผ่อนฟรีดาวน์แค่ 6,600 นะครับไม่อยากให้พลาดเลยพี่ๆที่สนใจอยู่นะสำหรับ Vios นะครับสไตล์ผมรีวิวเนี่ยผมรีวิวชัดเจนแบบนี้อยู่แล้วนะครับ พี่ๆต่างจังหวัดนะครับออกรถได้นะครับลูกค้าผมเนี่ยอยู่สุราษฎร์อยู่เชียงรายนะล่าสุดนะเชียงรายมาซื้อแม่สอดก็มาเอาที่ผมไปมาตอนนั้นแม่สอดนี่ พี่กำพลมาจัดเอาติดไปนะซื้อสดไปเลยพี่กำพลนะครับก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะคุ้มๆเลยอยู่แม่สอดอยู่ เชียงรายทั้งหลายนะครับสุราษฎร์อย่างเงี้ยนะครับก็มาซื้อกับผมนะต่างจังหวัดออกได้นะครับมีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับไม่ต้องห่วงเลย นี่เดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทเครื่องดูกันเลขไมล์กันนิดนึงนะว่า เป็นยังไงบ้างเลขไมล์ระบบ control ต่างๆแล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วผมพาไปเปิดหน้าห้องเครื่องดูห้องเครื่องกันด้วยนะครับปุ่มนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเหยียบเบรกครับกดปุ่มทีเดียวเครื่องยนต์ติด แบบนี้เลย traction control ครับการลื่นถลายการล้อหมุนฟรีมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเลขไมล์คุณผู้ชม 84,120 กิโลเมตรคุณผู้ชมครับ 84,000 ไม่ใช่ 85,000 ด้วย 84,000 นะหายไปอีก 1,000 โลนะครับราคาตามใบสคบเลยนะครับ Vios 1.5 รุ่น High 389,000 นะปี 19 นะครับรถคันนี้เป็นรถสีแดงที่หาโคตรยากคุณผู้ชมดอกเบี้ยพิเศษมีให้ 2.79 ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทเท่านั้นใครที่หาอยู่รีบติดต่อผมมาเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 0855366287 บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับจอทัชสกรีนสำหรับตัวท็อปสุดมีมาให้เรียบร้อยแล้วใส่แผ่น DVD ได้ด้านบนนะครับมีรองรับในเรื่องของ USB T-Link นะครับบลูทูธได้ปกติทั่วไปนะครับด้านล่างขยับมาเป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ 7 สปีดแบบนี้ขั้นบันไดแบบ 7 สปีดแล้วก็ปรับเป็นในเรื่องของ manual ได้นะก็มี 7 สปีดให้ด้วยกันนะครับ shift lock มีมาให้เรียบร้อยแล้วแอร์แบ็กคู่หน้าเรียกว่า ความปลอดภัยแน่นๆ สเปคแน่นๆ ที่สำคัญเลยตัวท็อปสุดนะครับนี่กล้องบันทึกด้านหน้านะครับกล้องบันทึกด้านหน้าตัวนี้นะครับ 5,000 บาทนะครับถ้าติดศูนย์เองนะอันนี้ของศูนย์ตัวท็อปสุดมีมาให้อยู่แล้วนะครับ 5,000 บาทนะครับฟิล์มได้เป็นฟิล์มลามิน่าจุใจนะครับสเปคออปชั่นออฟฟังก์ชันแบบจุใจนะครับใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมผมจัดให้นะครับผมบอกเลยว่าผมจัดให้นะโปรโมชั่นนะครับมีให้อยู่แล้วสำหรับ วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้นะครับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะครับจัดให้นะครับต้องจองวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบสีแดงรีบนิดนึงนะครับรีบนิดนึงรีบติดต่อมาเบอร์โทรหน้าคลิป 0855366287 บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็น Dual VVTi นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC นะ 1,500 cc 1.5 ลิตรนะครับก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยคุณผู้ชมขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสำหรับเครื่อง Toyota ที่เป็น Dual VVTi ทั้งหลายนะครับ Altis ก็ใช้ Dual VVTi เหมือนกันแต่เปลี่ยนในเรื่องของ CC นะครับถ้า Altis มันก็เป็น 1,600 ใช่ไหม Vios เป็น 1,500 108 แรงม้าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถโคตรสวยคุณผู้ชมคันนี้ไปดูดีกว่านะเนี่ยคอท่อต่างๆนะครับสี mark โรงงานนะครับอยู่ครบถ้วนเลยน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับแห้งสนิทสะอาดสดใสแบบนี้คุณผู้ชมนะอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,600 บาทนะครับนี่สวยๆ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้เลย นะฮะเบ้าโช้คครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้สิ่งที่สมควรดูอย่างแรกเลยคือเบ้าโช้คนะเบ้าโช้คครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตคานนะครับไม่เคยขยับหัวน็อตแก้มไม่เคยขยับครับหัวน็อตตัวในทั้งหลายนี่เม็ดองเม็ดอาร์คหัวน็อตคมๆที่สำคัญคุณผู้ชมครับฝากระโปรงหัวน็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชมดูตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้โรงงานนะครับเดิมๆเกรด A ครับคุณผู้ชมตรวจสภาพรถให้อีก274จุดนะครับการันตีโครงสร้างไม่มีการจมหนักหรือความจมน้ำออกในสัญญาให้ฮะและแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยสำหรับวันที่6ถึงวันที่12นี้นะ2ปี 20,000 โลคุ้มครอง217รายการนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลย นี่ ประมาณนี้นะครับโครงสร้างเบ้าโช้คเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับ ใครสนใจอยู่นะครับเบอร์โทรหน้าคลิป 085-536-6287 บิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรส่วนตัวแล้วก็ไลน์ส่วนตัวเลยนะเบอร์โทรนี้เลย 085-536-6287 เป็นเบอร์โทรส่วนตัวไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องผ่านแอดมินคนไหนยิงหาผมได้โดยตรงไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมไว้อีกรอบหนึ่งฝากพี่ๆไว้อีกรอบหนึ่งนะใครที่ชอบ Vios สีแดงหรือว่าชอบสีแดงหารถสักคันหนึ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว Vios ตอบโจทย์แน่นอน อึดถึกทน คำพูดนี้ไม่เกินจริงฮะ Vios คือโคตรอึดโคตรถึกโคตรทนการดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ต้องคอยซ่อมบำรุงบ่อยๆนะครับรถไม่จุกจิกถ้ามันจะต้องเสียทีนึงจะต้องซ่อมทีนึงเนี่ยมันก็ไม่แพงด้วยอะไหล่หาได้เพียบนะครับสำหรับ Vios สบายใจได้แต่น้อยมากคนที่จะขับ Vios แล้วพังนะน้อยมากๆจริงๆนะถ้า 100% ผมให้ 5% เอานะฮะผมให้ 5% เอาแบบว่าไม่เวอร์วังอลังการมากเกินไป 5% จริงๆคุณผู้ชม Vios พังยากมากนะครับถ้าไม่ขับจนแบบว่าไม่ดูแลมันจริงๆนะไม่มีปัญหาเลยปกติก็เปลี่ยนคอยนะเปลี่ยนคอยจุดระเบิดนะเปลี่ยนหัวเทียนปกติทั่วไปแค่นั้นเองนะครับก็ฝาก Vios 1.5 รุ่น High ปี 19 คันนี้ไว้ด้วยสีแดงแรงๆแบบนี้ 389,000 เลขไมล์ 84,000 โลครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ